วันนี้นะฮะพิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ 919,000 บาท ผมพิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube ราคานี้ราคาเดียวเลยนะฮะ เงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะฮะ ผมลดให้เลยเหลือเพียง 859,000 บาท ทุบราคากันไปเลย ลดกระหน่ำสู้โควิด MIDYEARSALE เหลือเพียง 819,000 บาท
Yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping. Way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious. Release bombs, they go tick, tick. Boom, you blown, leave that head missing. I'm a phenomenon. Stacking cheese like it's Parmesan. Eight different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn. And I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap when I be spitting this.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
สวัสดีครับ พบกับนัท19 ศิปกรรถมือ 2 ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นประจำสัปดาห์กันอีกแล้วนะครับ และแล้วเราก็กลับมาถึงคิวของสุดยอดรถ PPV สุดเท่อีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่ง ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2017 Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Mitsubishi Pajero Sport นะฮะ PPV อันดับ 2 ในตลาดนี้นะฮะ ไล่บี้กับ Fortuner มาตลอดหลายปีนี้ เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคนนะ สั่งกันเข้ามาเยอะ วันนี้ได้เดินทางมาถึง 19 ศิปกรเรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวผู้ชายใช้นะฮะ ปี 2017 นะฮะ โมเดลผลิตเนี่ย ปลายปี 2016 ก็จริงนะฮะ แต่ลูกค้าออกหน้าโชว์รูมในต้นปี 2017 จดทะเบียนก็ 2017 นะฮะ เป็นตัว GT ขับ 2 ล้อนะฮะ ราคารถใหม่ป้ายแดง 1,279,000 บาทนะที่สำคัญเป็นรถบ้านนะฮะไม่ใช่รถประมูลนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อเงินสดก็ไม่มีแวตนะฮะ เว้นแต่จัดไฟแนนซ์ก็มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ขายราคาเดียวไปเลยนะครับก่อนอื่นเราอยากให้ดูรถกันก่อนว่ามีดียังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลย คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร 181 แรงม้า นะฮะพร้อมแบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด กระจังหน้ามาแบบเท่ๆเลยนะฮะสีดำมุกตัวรถรับประกันโครงสร้างนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆเช็คศูนย์ตลอดนะฮะ100,000 กิโลเมตรพอดีนะฮะเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อไม่มีนะฮะมีเก็บสีมาบ้างเป็นบางชิ้น เพราะว่ามีริ้วมีรอยอะไรเดี๋ยวช่วงที่เราเจาะลึกเดี๋ยวจะให้ดูภาพดั้งเดิมด้วยนะครับกระจังหน้านะฮะได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ LED Daylight และไฟตัดหมอกนะครับตัวรถตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะสีค่อนข้างเต็มเรียบร้อยนะแต่ว่าผิวพรรณอะไรก็ยังบางๆใสๆอยู่นะเก็บมาไม่เยอะกระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมนะฮะมีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างให้ด้วยมือจับทั้ง4บานให้โครเมียมมาเลยนะฮะพร้อมกับปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry ทั้ง2ฝั่งนะฮะมีฟิล์มให้รอบคันเรียบร้อยนะฮะกันศาสตร์มีให้รอบคันนะครับแล้วก็มีตัวติดตั้ง rack หลังคาให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กและยางกันต่อเลยนะฮะล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็น 2.4 GT รองท็อปนะฮะล้าน279นะฮะก็จะได้ล้อแม็กในสี Hyper นะฮะสีเทาควันบุหรี่ Hyper ล้อแม็ก 6 รูนะฮะพร้อมกับดิสเบรก4ล้อนะฮะล้อแม็กและยางนะครับก็มาที่เบอร์ 265 60 R18 ล้อแม็กขอบ 18 ก็สภาพสวยงามนะฮะยังไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีรอยเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดสภาพสดใสสวยงามยางก็ยังสวยๆคมๆเลยที่สำคัญเราจะได้ยางโยโกฮาม่าด้วยนี่สุดยอดเลยนะฮะโยโกฮาม่า Geolandar High Terrain นะฮะ High Terrain ยางปี 2020 เลยนะท่านผู้ชมเราได้ยางใหม่มากเลยนะสัปดาห์ที่ 4 ปี 2024 เส้นเพราะฉะนั้นคันนี้ยางใหม่กริบนะฮะดอกยังลึกยังสวยยังคมอยู่ได้ยางชุดนี้ไปก็คุ้มมากแล้วฮะหลายหมื่นนะครับ ดูซุ้มล้อกับเบ้าโช้คนะฮะสวยงามไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมแต่อย่างใดทุกอย่างเดิมๆสวยงามนะครับด้านข้างก็มาด้วยบันไดข้างอันนี้ของเดิมจากโรงงานนะฮะตามสเปคของเขามีกันขโมยให้เรียบร้อยเลยล้อหลังนะฮะก็เป็นดิสเบรกด้วยนะครับยางขอบ 18 โอ้โหดอกสวยมากท่านผู้ชมเพิ่งเปลี่ยนมาไม่กี่เดือนเนี่ยนะฮะดอกยังนิ่มใช้ได้อีก3ปีสบายๆโยโกฮาม่าชุดนี้บอกเลยใครได้ไปโคตรคุ้มดูช่วงล่างด้านหลังก็สวยงามนะครับแชสซีสวยงามไม่มีร่องรอยของสนิมอะไรแต่อย่างใดนะฮะ เดี๋ยวเราขออนุญาตให้ปีนดูหลังคากันสักเล็กน้อยตามสไตล์รถใหญ่นะครับ ตัวรถนะฮะด้านบนนี่เดิมหมดนะฮะหลังคาไม่ได้ยุ่งอะไรก็เรียบร้อยไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีขี้นกอะไรด้านล่างก็มีเก็บสีกันชนหน้ากับกันชนหลังนะฮะเดี๋ยวให้ดูภาพ original เรามาดูโครงสร้างกันต่อนะฮะเริ่มจากประตูด้านซ้ายกันก่อนเลยนะครับหัวน็อตเดิมหมดนะฮะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับหัวน็อตเดิมนะครับไม่มีรอยถอดตัวอักษรคมกริบนะครับตัวอักษรคมกริบแล้วก็เม็ดอาร์คสวยงามนี่เม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวแน่นอนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดึงไปทีละส่วนเพื่อให้ง่ายต่อการเก็บนะฮะนี่เม็ดอาร์คสวยงามด้านบนกันบ้างนะฮะ ปึ๊บอ่ะนี่เม็ดอาร์คด้านบนก็สวยงามนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปทีละส่วนนะอึ๊บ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 นี่ผมเริ่มชำนาญแล้วได้เก็บง่ายๆเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามซอกในก็เดิมหมดนะฮะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะแต้มสีเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะฮะอ่ะประตูหน้าซ้ายผ่านไปประตูหลังซ้ายก็เปิดมาแล้วให้ดูซอกในกันก่อนนะฮะว่าซอกในเดิมหมดหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดตัวอักษรคมกริบ นะฮะแล้วก็มาต่อกันที่เม็ดอาร์ค นะครับเม็ดอาร์คก็อยู่ครบ นะฮะตลอดทั้งแนวเลยเม็ดอาร์คสวยงามนี่นะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามนะครับอยู่ครบเลย อ่ะด้านบนกันต่อเม็ดอาร์คอึ๊บ โอ้โหค่อนข้างเหนียวนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะเม็ดอาร์คสวยงาม นะครับเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะนี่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 ดูได้เลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะด้านหลังกันต่อเลยนะฮะกระจกนี่เดิมหมดนะครับของห้างเดิม บริเวณนี้ของเดิมจะมีรอยถลอกนิดหน่อยนะฮะก็เก็บสีให้เรียบร้อยนะฮะกันชนหน้ากันชนหลังมีเก็บสีมาให้นะฮะขออนุญาตให้ดูภาพดั้งเดิมต้นฉบับประกอบไปด้วยเลยฮะปิ้ง แล้วก็กันชนหลังตรงนี้ก็มีเก็บสีมานะฮะขออนุญาตให้ดูภาพต้นฉบับดั้งเดิมประกอบด้วยครับปิ้ง เห็นไหมฮะว่าไม่ได้เยอะนะฮะนิดๆหน่อยๆก็ต้องมีเก็บเป็นธรรมดาให้มันเรียบร้อยนะฮะมาขายแล้วก็จะได้เรียบร้อยได้รถสวยๆออกไปอย่างเรียบร้อยด้านหลังนะครับก็มีสปอยเลอร์นะครับของเดิมจากโรงงานนะฮะมีฟิล์มมีไล่ฝ้ามีกล้องมองหลังด้วยนะฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบทิศทางเลยนะครับชุดด้านหลังก็เดิมๆขออนุญาตมุดให้ดูสักเล็กน้อยนะครับด้วยความที่โครงสร้างมันเป็นโครงสร้างของรถกระบะนะฮะเราก็ควรจะมุดดูใต้ท้องนะก็จะเห็นว่าล้ออะไหล่ก็สวยงามนะฮะเพลาล้อต่างๆสวยงามช่วงล่างไม่มีร่องรอยของสนิมแต่อย่างใดนะทุกอย่าง original เดิมจากโรงงานเลยนะครับโอ้คันนี้เจ้าของเดิมเขาเคลือบแก้วมาด้วยนะฮะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะเคลือบแก้วของ 3M มาเลยนะฮะ Hyper Shield Coating นะฮะมีเคลือบแก้วมาด้วยนะเยี่ยมไปเลยแต่ใครได้คุ้มนะได้ยางโยโกได้เคลือบแก้วด้วยนะครับเปิดมาแล้วมาดูชุดฝาท้ายกันหน่อยนะฮะว่าเดิมขนาดไหนก็รุ่นนี้อาจจะมองไม่เห็นตะเข็บนะฮะเพราะว่าไฟท้ายรุ่นนี้ช่วงท้ายรุ่นนี้จะเป็นพลาสติกนะแต่ว่าเราดูนี่ก็ได้นะฮะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดฝากระโปรงก็เดิมๆนะฮะไม่มีรอยพ่นน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะครับนะฮะเม็ดอาร์คดูตรงนี้ก็ได้เม็ดอาร์คสวยงามอันนี้ก็เม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะฝากระโปรงก็เดิมนะฮะตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยงามฝากระโปรงเดิมนะเม็ดอาร์คสวยงามอ๋อคันนี้ได้ฟิล์มไฮคูด้วยนะพี่น้องโอ้คุ้มจริงๆเลยนะขอบพระคุณท่านเจ้าของเดิมมาก <laughs> ชอบแต่งรถได้ยางได้ฟิล์มนะได้เคลือบแก้วด้วยโอ้โหสุดยอดเลยนะอ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะฮะฝั่งนี้ก็ล้อโยโกเหมือนกันนะฮะยางปี 2020ดูซุ้มล้อกันหน่อยจากตรงนี้เราจะมองเห็นเลขแชสซีอย่างชัดเจนเลยนะฮะลงท้ายด้วย 032676นี่นะฮะเดี๋ยวต้องไปดูว่ามันจะตรงกับในสำเนาทะเบียนรถหรือเปล่านะฮะแต่ช่วงล่างดูแล้วก็สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะไม่มีร่องรอยของสนิมอะไรเรามาดูประตูหลังขวากันต่อนะฮะขออนุญาตดึงให้ดูเม็ดอาร์คกันทีละส่วนนะครับเม็ดอาร์ค อยู่ครบนะฮะด้านบนบ้าง เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงาม ด้านบนบ้างเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คสวยงาม แล้วก็ด้านหน้านะฮะ เม็ดอาร์คอึ๊บสวยงามนะครับนี่เม็ดอาร์คสวยงามนะครับ ผ่านไปเหลือประตูสุดท้ายประตูคนขับนะฮะพี่น้อง มีปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry มาให้เรียบร้อยมีกันขโมยให้เรียบร้อยฟิล์มมีกันสาดมีเรียบร้อย นะรุ่นนี้แผ่นเพลทรุ่นนี้จะเป็นสติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกาแต่อย่างใดเนี่ยฮะสติกเกอร์ก็จะต้องบ่งบอกเลขตัวถังนะฮะ MMT GUKR 10GH 032676 จะต้องตรงกับเลขแชสซีที่เราส่องเมื่อสักครู่นี้นะฮะสติกเกอร์ก็ต้องไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกาแต่อย่างใดนะครับแต้มสีเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะฮะตัวอักษรคมกริบนะฮะหัวน็อตเดิมไม่มีขยับตัวอักษรคมกริบหัวน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะแล้วก็เม็ดอาร์คหน้าตาจะต้องเหมือนกันทั้ง4บานนะครับ นี่เม็ดอาร์คสวยงามหน้าตาต้องแบบนี้เลยนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงาม ด้านบนกันบ้าง เม็ดอาร์คต้องสวยงามอย่างนี้นะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับหน้าตาต้องแบบนี้นะฮะซอกในก็เดิมหมดนะฮะแต้มสีเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะฮะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลย เรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะฮะว่าคันนี้ปี 2017 ไมล์ 100,000 พอดีสภาพจะสวยขนาดไหนนะครับกับรถบ้านมือแรกมือเดียวคันนี้มาด้วยเครื่องยนต์ Common Rail นะฮะดีเซล 2.4 ลิตร 181 แรงม้าพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรเรียกว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่มีทั้งความแรงและความประหยัดโครงสร้างหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมหมดนะฮะเริ่มจากซอกด้านในนะฮะก็รูกลมคมกริบนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับตัวอักษรคมกริบคันนี้มีเบรก ABS มาให้ด้วยนะครับ ตัวโครงสร้างก็เดิมหมดนะฮะซอกเซิร์กด้านในเดิมหมดนะฮะสภาพเครื่องก็สดใสสวยงามรถไม่โทรมนะฮะแก้มอะไรนี่ก็เดิมหมดนะฮะรูกลมคมกริบคานหน้าเดิมรูกลมตัวอักษรฝั่งขวาต้องมี RH นะฮะตัวอักษรต้องคมคมคานหน้าต้องผิวพรรณแห้งๆนะครับไม่เงานะครับรูกลมนะรูกลมคานหน้าเดิมหมดนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะแต้มสีเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบเลยนะฮะแต้มสีเดิมจากโรงงานอยู่ครบ นะฮะ รูกลมนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับคานหน้าก็หน้าตาแบบนี้แหละรูกลมนะ รูกลมนะครับฝั่งซ้ายต้องมีตัวอักษร LH อย่างนี้นะครับฝั่งซ้ายจะเป็น L ฝั่งขวาจะเป็น R นะรูกลมคมกริบนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับแต่อย่างใดนะฮะแบตเตอรี่นี่เดี๋ยวดูก่อนนะ64เอาเพิ่งเปลี่ยนมาฮะท่านผู้ชมเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกุมภาพันธ์นี่เองนะก็ไปตามนี้ละกันนะของ GS แบตเตอรี่แชสซีเดิมหมดนะฮะเบ้าโช้คอะไรสวยงามนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับของมิตซูเอกลักษณ์น็อตของเขาจะเป็นเลข4นะหัวน็อตจะใช้เลข4หมดแผ่นกันร้อนสวยงามไม่เปื่อยไม่ยุ่ยสภาพเครื่องสวยงามเบ้าโช้คเดิมหมดรูกลมนะฮะรูคมนะซอกในเดิมหมดน็อตเดิมไม่มีขยับฝากระโปรงเดิมหมดนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับรูกลมแผ่นกันร้อนสวยงามไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะฮะรูกลมคมกริบรูกลมตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามนะครับไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ นะฮะเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมนะฮะตะเข็บนี่ต้องเดินตรงแนวสวยงามไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บนะครับรูกลมรูกลมสติกเกอร์ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกาอะไรนะฮะรูกลมคมกริบนะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะครับโอเคเดี๋ยวเราให้ฟังเสียงเครื่องยนต์สักเล็กน้อย สภาพเครื่องยนต์และเสียงเครื่องยังฟิตใช้งานได้อีกยาวแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อเลยครับ สำหรับภายในห้องโดยสารของ Pajero 2017 ตัวนี้นะฮะสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือมือจับสำหรับขึ้นลงทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะคันนี้ก็จะให้เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้ามาคู่หน้าเลยนะฮะนี่ที่คนขับก็เป็นไฟฟ้าด้านคนนั่งซ้ายก็เป็นไฟฟ้านะฮะตัวเบาะเดิมหมดนะฮะไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรแต่ว่ามีพ่นชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วรถสไตล์สูงเนี่ยเวลาสไลด์ลงก็ส่วนใหญ่จะมักจะมีการเสียดสีของกางเกงนะใครที่ขับพวกรถกระบะยกสูงนี่จะรู้ดีว่ามันจะถลอกเป็นธรรมชาติก็พ่นเอานะฮะอันนี้ใช้พ่นแต่ว่าเนื้อเดิมไม่ได้เปลี่ยนพวกนี้เดิมหมดนะสภาพเบาะพวกนี้เดิมหมดนะฮะเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับด้านหลังนี่ผมก็ชอบมากเลยมันมีมือจับช่วยขึ้นลงนะครับสามารถขึ้นลงได้ง่ายๆสบายๆเบาะด้านหลังก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะฟอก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 ให้อย่างเดียวนะเนื้อเบาะหนังนี่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นเนื้อเดิมหมดนะ original เดิมก็สภาพไม่โทรมนะตรงกลางก็มี ที่วางแก้วน้ำให้เท่ๆนะเป็นที่เท้าแขนให้ในตัวด้วยนะครับการพับเบาะนี่ก็พับตามสไตล์มาตรฐาน PPV ทั่วไปแยกแบบ 60-40 นะครับพับลงมาแล้วก็เด้งแบบนี้นะครับสามารถที่จะเข้าไปนั่งแถวด้านหลังได้นะครับเบาะด้านหลังก็สวยงามนะฮะไม่ได้ทำอะไรนะเพดานก็มีแอร์ครบทุกที่นั่งนะฮะสามารถปรับความแรงแอร์ได้จากด้านหลังนี่เลยมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับที่สำคัญมีหน้าจอ DVD ติดเพดานมาให้นะสามารถใส่แผ่น DVD จากด้านหลังได้เลยโดยไม่ต้องไปรบกวนกับคนขับด้านหน้านะอันนี้เป็นของห้างเดิมๆจากโรงงานเขาเลยการพับเบาะรุ่นนี้ก็มีจุดเด่นในเรื่องของการพับเบาะที่หลากหลายนะครับสามารถพับเบาะได้หลากหลายเดี๋ยวผมจะพับให้ดูแล้วก็สามารถพับเบาะแยกที่นั่งได้ด้วยนะฮะแยกซ้ายขวาได้นะครับง่ายๆเลยนะฮะเราก็ดึงแบบนี้นะครับแล้วก็พับลงไปอย่างนี้ง่าย ๆเลยนะครับใช้ในกรณีที่เราอาจจะไม่ได้นั่งครบ 7 ที่นั่งนะฮะเราสามารถปรับเบาะให้พับได้นะฮะเพื่อที่จะสามารถขนของได้เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเราสามารถจะประยุกต์ให้มันกลายเป็นรถกระบะย่อยๆได้เลยนะฮะในกรณีที่เราอาจจะนั่งแค่2คนหรือว่านั่งกันแค่5คนเนี่ยฮะสามารถพับเบาะราบแบบนี้ได้เลยทีนี้ก็ขนของกันได้เต็มที่เลยนะฮะสุดยอดเลยด้านหลังนี่ก็มีช่องเก็บของให้นะครับเล็กๆน้อยๆไว้เก็บอุปกรณ์อะไรต่างๆนานานะฮะก็ถือว่าอเนกประสงค์มากๆนะครับแล้วก็มีรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้ามาให้ตรงนี้ด้วยแล้วก็ด้านข้างนี่ก็จะเป็นช่องเก็บแม่แรงนะฮะโอ้ก็สวยงามมากๆเราจะมองเห็นโครงสร้างด้านในเลยนะว่าเดิมๆไม่มีร่องรอยของการชนหนักสนงสนิมอะไรนี่ไม่มีนะฮะสวยงามทั้งแม่แรงแล้วก็อุปกรณ์นะฮะรวมถึงวัสดุต่างๆนี่ยังสภาพดีมากๆนะครับแผงต่างๆเนี่ยปกติบางคันบอกเลยนะถ้านั่งกันหลายๆคนแบบมีลูกมีเด็กอะไรเยอะๆเนี่ย โทรมนะอาจจะออกโทรมแต่ว่าคันนี้ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยนะฮะดูลักษณะแล้วเป็นคนไม่ค่อยชอบขนของนะฮะดูแล้วคอนโซลนี่เดิมหมดนะโอ้สวยงามมากๆเลยนะฮะเพราะบางคันนี่อาจจะแบบว่าขนของเข้าขนของออกอะไรเงี้ยก็จะสุดก็จะโทรมนิดนึงแต่คันนี้นี่บอกเลยนะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมล้างอย่างเดียวนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนอะไรนะถือว่าใช้รักษามากๆเลยนะฮะเจ้าของเดิมเนี่ยเดี๋ยวเราไปนั่งข้างหน้าดีกว่าไป ตอนนี้เราได้มานั่งอยู่ด้านหน้าแล้วนะคันนี้เป็นปุ่ม START นะกุญแจ Immobilizer มีให้2ดอกครบขออนุญาต START ด้วยความรวดเร็วนะฮะเลขไมล์ปัจจุบัน 103,000 กิโลเมตรขออนุญาตเปิดแอร์ก่อนร้อนเหลือเกินแอร์ก็เป็นระบบดิจิตอลนะฮะสามารถแยกอุณหภูมิหน้าหลังได้นะครับมีระบบแอร์ auto ให้ด้วยนะฮะแล้วก็มีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังก็มีให้ครบเลยนะครับนี่ นะใช้งานง่ายๆสบายๆสำหรับหน้าจอตัวนี้ก็เป็นหน้าจอ DVD ระบบสัมผัสมาพร้อมกับแผนที่นำทาง Navigator ใช้งานง่ายๆนะฮะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยอันนี้ก็ของเดิมจากโรงงานเขาเลยนะฮะก็ใช้งานง่ายๆสะดวกสบายรวมถึงก็เล่น DVD ได้ด้วยนะฮะสามารถใส่แผ่น เล่น DVD ได้นี่นะครับใส่แผ่น DVD ได้ทั้งข้างหน้าแล้วก็ที่เพดานอุ้ยมีแผ่นจริงๆด้วยเฮ้ นะ อันนี้เราก็แถมเพลงให้ท่านผู้ชมเลยนะจากคุณสุชาติชวังกูลนะครับเจ้าของเดิมลืมเอากลับนะฮะก็ขอบพระคุณมากที่แถมมาให้เรานะฮะ อ่ะก็ใช้งานง่ายๆปิดยังไงวะเนี่ย อ่ะโอเคแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะ HDMI ได้เปล่าไม่รู้นะต่อบลูทูธเครื่องเสียงก็ โอ้โหเครื่องเสียงสุดยอดมากเลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเบานิดนึง อ่ะก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะเดี๋ยว อ่ะก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับต่อ USB ต่อ iPod ได้นะครับใส่ SD card ก็ได้นะฮะใช้งานง่ายๆสบายๆสำหรับพวงมาลัยนะฮะก็เป็นแบบ multi function เต็มรูปแบบเลยนะฮะมีทั้ง Cruise Control นะครับแล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์มีหมดเลยที่สำคัญหลังพวงมาลัยนี่มีแป้น Paddle Shift สำหรับเพิ่มลดเกียร์มาให้ด้วยนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น GT เขานะระบบความปลอดภัยคันนี้ให้ Airbag ถุงลมนิรภัย Airbag คู่นะพร้อมกับเบรก ABS นะครับเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะฮะสะดวกสบายใช้งานง่ายๆนะครับกระจกไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้าที่คนขับเป็นแบบออโต้นะกระจกมองข้างพับด้วยระบบไฟฟ้านะฮะ แล้วก็มีลำโพงเสียงแหลมหรือลำโพง tweeter ให้ที่คู่หน้าด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีระบบช่วยเตือนก่อนการชนมาให้ด้วยนะฮะมีปุ่มเปิดปิดโซน่ามาให้ด้วยนะก็ครบเลย central lock อะไรก็ใช้งานได้ตามปกตินะฮะมีปุ่มเปิดปิดแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับระบบเกียร์เป็นออโต้8 speed นะฮะก็ค่อนข้างแรงและประหยัดนะฮะเบรกมือเป็นแบบเบรกไฟฟ้านะฮะมีร่องวางแก้วน้ำให้ตรงนี้2ร่องด้วยนะฮะวัสดุภายในก็ยังสวยงามแม้ว่าอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ขออนุญาตไปตามสภาพแล้วกันไม่อยากจะพ่นนะเพราะว่าดูองค์รวมแล้วยังสวยนะก็อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆเป็นธรรมชาติของรถมือสองนะฮะคอนโซลด้านหน้าสีดำล้วนๆนะโอ้ถือว่าด้านหน้านี่ถือว่าใช้รักษามากนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยที่สำคัญมีฟิล์มไฮคูลให้รอบคันเลยนะขอบพระคุณมากๆนะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยครับพี่น้องนี่คือสไตล์นี่บอกเลยนะถ้าเห็นนี้คือผู้ชายขับ 100% เพราะไม่แต่งหน้าเพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยแกะพลาสติกตรงนี้เท่าไหร่นะฮะส่วนด้านซ้ายนี่เมียนั่งเพราะฉะนั้นเมียก็จะฉีกทิ้งเพราะว่าจะต้องแต่งหน้านะจะเป็นอย่างนี้ทุกคันจริงๆนะท่านผู้ชมเพดานก็สวยงามนะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับมีจอเพดานให้อย่างที่บอกไปนะครับอันนี้ของเดิมจากโรงงาน นะครับอ่ะแล้วก็มีช่องเก็บแว่นให้ใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะฮะมีไฟส่องสว่างมาให้เรียบร้อยนะฮะ ที่เท้าแขนนะมาแบบหนังนะหนังแท้ก็โอ้มีรีโมทมาให้ด้วยนะฮะสุดยอดเลยอีกแล้วนะอันนี้เป็นรีโมทของเขาเลยนะฮะเนี่ยเป็นรีโมทเซ็ตของเขาเลยนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆสบายๆนะฮะมีถาดรองอะไรนี้ก็ของเดิมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะท่านผู้ชม แล้วที่สำคัญมีแถมหูฟังนี่ก็ของห้างไม่ได้แกะเลยนะเนี่ย นี่ซื้อมาทำอะไรเขาเนี่ยไม่รื้อเลยนะอันนี้เอาไว้เชื่อมต่อบลูทูธอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวไปศึกษาจากข้อมูลเอาละกันแต่ว่าเท่าที่ผมดูนี่เจ้าของเดิมแม้ว่าจะวิ่ง100,000ก็จริงนะแต่เป็นคนที่แบบไม่ค่อยรื้อรถอ่ะไม่ค่อยอะไรขับอย่างเดียวมีหน้าที่ขับก็ขับไปนะไม่ค่อยแบบวิจัยรถลูกค้าบางคนเป็นคนเห่อรถซื้อมาชอบวิจัยนะมันก็จะแบบมีรอยบ้างแต่คันนี้ต้องบอกเลยว่าสุดยอดนะเรื่องของวัสดุภายในนี้สุดยอดนะสุดยอดมากๆเลยนะครับเรามาดูประวัติกันหน่อยซิว่าประวัติเดิมเป็นยังไงนะฮะโอ้มี
เนี่ย
book service ให้ครบเลยนะฮะ เข้าศูนย์ตลอดนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตให้ดู ใบเช็คระยะนิดหนึ่งนะฮะ เพิ่งเช็คระยะมาเมื่อแสนโลพอดีนะฮะ100,700ตอนนี้103,000เพิ่งผ่านไป 3,000 โลนะฮะเช็คไปเมื่อกุมภานี่เองนะฮะพร้อมกับเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่งก็ 110,000 โลหรือกลางปีนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวก่อนออกรถ 19 10 ก่อนเช็คให้อีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจนะอันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองไปนะฮะก็เอาเป็นว่าดูแลดีมากๆนะครับแม้ว่าจะวิ่งแสนโลจริงแต่ว่าดูแลรักษาเป็นอย่างดีสำหรับเครื่องดีเซลแล้วไมล์แสนก็ถือว่า baby นะถือว่ากระจอกถือว่าธรรมดานะครับอ่ะคันนี้นะฮะก็โมเดลผลิตนะฮะ2016 นะครับจดทะเบียนมิถุนา 2017 ภาษีหมดมิถุนา 2017 นะฮะป้ายกรุงเทพนะครับโอ้เลขสวยด้วยนะ 9866 นะสีดำเดิมจากโรงงานนะฮะเลขแชสซีจะต้องตรงกับ ที่เราไปยืนดูเมื่อสักครู่นี้นะ 032676 นะเลขเครื่องลงท้ายด้วย 3320 ดีเซล 181 แรงม้า 2.4 ลิตรผ่อนกับกรุงศรีนะฮะผู้ชายใช้จริงๆด้วยว่ะมาจากแถวมินบุรีนะฮะประกันภัยมีนะครับแต่จะหมดเดือนหน้านะฮะ หมดพฤษภาเดือนหน้านะฮะ โอ้ชั้นหนึ่งด้วยนะฮะประกันภัยชั้นหนึ่งเบี้ย 18,000 นะฮะแต่หมดเดือนหน้านะไม่ระบุผู้ขับขี่นะฮะหมดเดือนหน้าอันนี้ก็แถมไปนะทันก็ทันหมดก็ไปซื้อกันเองนะฮะไปต่อกันเองเรามาดูแฟ้มกันดีกว่านะแฟ้มเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ออกที่ศูนย์ไหนเนี่ยมิตซูชะอำนะฮะอันนี้ออกที่มิตซูชะอำแต่รถนี่ใช้กรุงเทพนี่แหละเจ้าของเดิมนี่เป็นคนเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะเปลี่ยนแบต test แบตอะไรนี่ยังเก็บอยู่ทุกอย่างเลยนะเช็คศูนย์ตลอดนะฮะ อ่ะคันนี้นะฮะก็ออกรถนะครับพฤษภาคม 2017 นะฮะวันที่ 8 พฤษภาคม 2017 ป้ายกรุงเทพนะฮะเลขตัวถังนะฮะลงท้ายด้วย 2676 เลขเครื่องลงท้ายด้วย 3320 นะครับ ก็เช็คศูนย์ตลอดนะฮะโอ้หลักฐานโอ้โหแกเป็นคนละเอียดมากเลยนะฮะเจ้าของเดิมนี่เช็คไม่มีหลุดเลยนะพี่น้องเนี่ยฮะตรงเป๊ะเลยนะฮะ100,000 โลเข้านอนแสนโลเนี่ยตรงกับใบห้อยข้างรถเลยนะฮะอยากจะเช็คศูนย์ตลอดนี่ไม่มีหลุดเลยนะพี่น้องดูดิ เช็คตลอดเลยอ่ะแสนโล 79,000 70,000 62,000 55,000 40,000 29,000 19,000 9,000 โลโอ้โหเช็คอะไรละเอียดขนาดนั้นนะฮะเช็คศูนย์ละเอียดมากใครได้คันนี้ไปนะโคตรโชคดีบอกเลยนะโคตรโชคดีว่าเจ้าของเดิมละเอียดจริงๆนะครับละเอียดจริงๆนะฮะที่เหลือก็จะเป็นคู่มือของ
Okay.
Navigator นะฮะและหน้าจอนะครับคู่มือของหน้าจอเพดานด้านหลังนะฮะก็ครบฮะครบคันนี้ประวัติดีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยเดี๋ยวเรามาลองขับกันหน่อยนะฮะก็คันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆและมักจะนำไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับก็มี ข้อดีนะฮะจุดเด่นในเรื่องของอัตราเร่งที่ค่อนข้างแรงก็ตามสไตล์มิตซูนะเป็นรถที่รอบจัดมากๆนะรวมถึงช่วงล่างที่ค่อนข้างยึดเกาะถนนนะฮะแล้วก็นุ่มนวลนะครับระบบเบรกดีเยี่ยมแอร์เย็นสบายขับใช้งานง่ายๆนะมีกล้องหลังในตัวด้วยที่สำคัญได้ยางโยโกฮาม่า4 เส้นเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองนะฮะแล้วก็ได้เคลือบแก้วมาแล้วจากเจ้าของเดิมนะฮะเขาเคลือบแก้วของ 3M มาให้เรียบร้อยเดี๋ยววันนี้อาจจะลองได้ไม่เยอะนะฮะเพราะว่ามีรถค่อนข้างหนาตานะแต่ว่าขับดีแน่นอนอยู่แล้วนะฮะรับรองได้ว่าขับดี perfect แน่นอนนะฮะวงเลี้ยวอะไรเราอาจจะทดสอบไม่ได้มากนะฮะ เดี๋ยวอาจจะต้องไปดูคลิปอื่นๆก็แล้วกันนะครับ นิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอนะแต่ก็โอเคนะสภาพดีอยู่นะฮะขับดีแน่นอน นะฮะเดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครที่มองหา PPV เท่ๆนะฮะและเป็นสาวกมิตซูก็แนะนำคันนี้เลยนะฮะ 2017 Pajero Sport 2.4 GT ขับ 2 ล้อ มาด้วยสีดำมุกเท่ๆเลยนะฮะเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวเลขไมล์ 100,000 พอดีนะเช็คศูนย์ตลอดนะได้ยางโยโกฮาม่ายางปีใหม่ๆได้เคลือบแก้วมาทั้งคันของ 3M นะฮะได้ฟิล์มรอบคันของไฮคูที่สำคัญเป็นรถบ้านไม่ใช่รถประมูลนะฮะซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาเดียวกันเลยราคารถใหม่ป้ายแดงนะฮะ 1,279,000 บาทวันนี้นะฮะพิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube ปกติ Walk-in ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ 919,000 บาทผมพิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube ราคานี้ราคาเดียวเลยนะฮะเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะฮะผมลดให้เลยเหลือเพียง 859,000 บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำสู้โควิด MIDYEARSALE เหลือเพียง 819,000 บาท อ่ะพิเศษเช่นเดิมนะฮะ ราคานี้เรายังรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ MITSUBISHI เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี แบตเตอรี่ลูกใหม่เปลี่ยนให้ฟรี น้ำมันเต็มถังฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะฮะก็อย่าช้านะรีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้ที่ Line Official ID Line @19SP ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ 19 ศิปกรเราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน และเดี๋ยวคลิปหน้ารถเด่นประจำสัปดาห์จะพาไปรีวิวรถสวยๆ รุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นะ19 ศิปกรและมือสองที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.